พี่น้องได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่งมันมันมัน เย้ มาแล้วมาแล้ว ป้าทุกคน อย่าไปเด้อ
รีบไป
แม่ยังใหญ่เด้อทุกคนของสังเกตบ่เห็นได้เด้อ
มันมัน
มันได้แล้วได้แล้ว แมงโอดเด้อทุกคนเด้อนี่ นี่ งามๆนะ ค่ะแค่นี้พี่น้องเนี่ย หูจักอันนี้ไปเงียจนเมื่อยเนาะ <laughs> เงียจนเมื่อย นี่ หูจักนี่ก็มาจับเอาแล้วซ้ำบ่ายๆบ่าวพวงได้นะ2 4 6จับเลยจ้า
นี่
เออพี่น้อง
พี่น้อง
โอ้ มวนขากลับพี่น้องฝนตกลิ้นเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
ทำ
นี่ทุกคน
ยามคืนจะแตกข้าว เดี๋ยว
เฮาก็ดังไผ่ไล่ยุงเลยทุกคนเด้อ เนี่ย ต้นยางสะดีมขนาดบ่ทันไดฟูเลยทุกคน ซุ่มพญดอนไปเกี่ยวหญ้าหวานให้งัว อยู่สวนห้วยโพยพุ ป้าพี่น้องดังไฟไล่ยุงอยู่ ซุ่มพญดอนกำลังเกี่ยวหญ้าบรรยากาศก็คือว่าสิตกถ่ายมันค่ำเนาะ เป็นการที่มันยังแม่งโอดครั้งแรกเด้อทุกคนเพราะว่ามีแต่แหย่เอา วันนี้นะมันก็สิไต่ขึ้นมาวันนี้นะ เฮาก็สิบ่ได้แหย่เอาหยางเนาะ พี่น้องพังด้วยเสียงแมงโอดนะ หันเด้กำลังฮ้องอยู่
เอาเสียงอันนี้ก็ไปตัดคลิปเลยเวลาเปิดอันนี้ แล้ว พี่น้องพี่น้องได้ยินบ่เสียงมัน เอาเสียงเป็นตัวอย่างให้เวลาท่านอยู่คนเดียวมีสุดโดด เล่าลูก
ตื่นเสียงแมงโอด
บ่โลอยู่ก็ ยังนอนอยู่บ่บ่โล
เฮ้ยเสียงยัง เสียงที่เราจะมาเอานี่แหละ
แมงโอด
พี่น้องได้ยินเสียงแมงโอดบ่ จ่างเงินมาห้ามกะสิจ่างเงินตลาดหนึ่งให้จะมา ให้จะมานั่งอยู่เนี่ยวัดคืนเลยจะเป็นใหม่วะ มาคนเดียวนะ มาเอาพวงมากับพวงก็ได้
คนละ500,000เพื่อ
เอ้ยอย่าเลยนะ
ฮะมึงได้พอได้ยัง
ความโดน นอนกลัว
พี่น้องพญาดวนเพิ่นได้หยามให้งัว
ยันอันกอดกันอยู่
พี่น้อง
นี่แต่มันสิเสียเนี่ย
ฝนก็สิตก
ใส่ไว้นะ
เห็นอยู่บ่อันเห็นอยู่อันนั้นน่ะขั้นเจาะหั่นน่ะ
อยู่รถ
เด้เด้ พี่น้องฝนก็สิมาเพราะฝนโอ้ยอย่าพาตกเด้อยังมึงอดแล้วก็พญาดอยกำลังตั้งร่มอยู่ทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็6 โมงปลายแล้วยังบ่ทันละมืดคักอยู่ว่ะ ยามนี้มันนานมืดเนาะ
ขนาดมืดพ้นน้ำได้
ถามความรู้สึกเพิ่นมาป่าเป็นจังได
บรรยากาศสดชื่น
<laughs> สดชื่น สดชื่นแนมสายแนมครัวอยู่พากันนั่งกินกัน พี่น้องอวดเด้อจ้าให้ได้ได้เด้อจ้าเด้อ
นี่เปิดแพทย์ยังตัวน่ะ
อวดเด้อทุกคน ดีใจแหละตอนนั้นอวด
แต่อันนี้มันน่ะ
ป้า เด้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 ปุ้ย ป้า ป้าพี่น้อง
เฮ้ยกำลังไปคืน
ป้า
หาไทยหงเอ้ยแน่
กำลังใจเกิน
มาทุกคน
ป้าพี่น้อง
โอ้ทุกคนในด้านประตูนี่เด้อ
โอ้เป็นแบบนี้เหรอ
ป้า
เออพี่น้องได้แล้วได้แล้วตัวนึงมัน เย้ มาแล้วมาแล้ว ตาปีนมันเป็นแบบนี้บ่
อันนี้เด้
เคยเห็น
ได้ได้
โอ้นางมันหลอกขาดเลย
จ้า
เนี่ย
นี่ดิ
บ่ตามๆนึง
นะฮะ
นางมัน
โอ้ยนางไหม
หลอกขาดเลย
เนี่ยพี่น้องเป็นไงน่ะ อันนี้คือมันโอดด้วยเด้อ เสียพี่
เออเดี๋ยวนึงเดี๋ยวพา
เสียพี่อย่าพาอย่าพา
ผมบอกนี้แหละใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนะบอกด้วยนะ
ลมแห้งพี่น้องตอนนี้
จันมันนี่
ดีจ้ะ บ่พอได้สองตัว นางยักษ์จาน
ถ้าเราถือไม่ได้เนี่ย
จัน
เออยังวนไปวนมาแหละ เขาก็เศร้าเมื่อยแล้วไม่ยังอีกน่ะ
ก็เอาเด้อ
ปลาปานเฮ็ดเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดน่ะเฮ็ดเผิงหวานเห็นบ่
ให้เพิ่ง เออ
เนี่ย ตาตามหมดแล้ว
โอ้เจือด เฮ็ดใหญ่พี่น้อง
เฮ็ดเผิงหวาน
เฮ็ดเพิ่ง เฮ็ดเพิ่งเขาไม่สงสัยเนาะ
นี่เลยมันท่านออกว่ะ
เออป้าพี่น้องชัดเจนเห็นน่ะ
ใช่
นี่นี่นี่
ใหญ่น่ะหาบังเด้อ
ป้าสจีเห็นเลยพี่น้อง
ตัวแรกแหกมัน
เออเดี๋ยวเด้อ เออ
อุ้ยก่อนเคี้ยวๆนี่พี่น้องเนี่ย
จับเลย แน่นางมันน่ะ
จิ้ว เด้
กระด้าง
เดี๋ยว
พี่น้อง
มันเหรอ
นางมันน่ะ
นั่งนั่ง
เอากระโตมันเป็นเจือด
นาง
นั่งนั่ง
เออมันหลอกบังหันนะทุกคน เอาคือค่ะ นั่งเอาไผ่ออกบ้างนี่เด้อ
ว่าเนี่ย
ป้าทุกคน อย่าไปเด้อ
รีบไป
ไม่อย่างที่ใหญ่เด้อทุกคนห้องสังเกตว่าเห็นได้เด้อ
มันมัน
งาน เสียงดังของยังไง
อุ้ยบิน
ป้าพี่น้องพี่น้อง เนี่ยเพิ่นกำลังไต่ขึ้นทุกคน นี่ขาเพิ่นน่ะ พี่น้องได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แมงโอดเด้อทุกคนเด้อนี่ นี่ งามๆนะ เด้อนี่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 เอ้ยพี่น้อง
อ๋อจนหลอกค่ะ
เฮ้ยอันนี้ตายังใสๆน่ะ
ตายใส่เนี่ย
อ้าวขามัน มาพวกเห็นแล้วพี่น้อง
สองตัว
ใช่ ฟ้ามาฟังให้ละ พี่น้อง นี่คือแมงโอดทุกคนจ้าละพี่ อ้าวโซ่ดู
ยังไง
โซ่ดูกดนั่นนะ
ตรง
จ้ะ อู้กดตรงๆเลยทุกคน พี่น้องเดี๋ยวบ่พวง
ไม่เคียงก็มันโอ้เลยมั้ง
ปนได้แล้วล่ะอ่ะปนได้แล้วล่ะจักตัว อ่ะเบิ่งด้วยกับมือน่ะ1 2 3โอ้4
มันก็ตาย
จ้ะเอ้า เอ้าไปเชียพี่ อันเด้เด้ สี่ พี่น้องขามันเนี่ยพี่น้องเลย ขาแม่งโอดปานเฮ็ด ฮาวเชียฮาว ฮาวเชียบังเนี่ย
นี่เดี๋ยวจะมา
ฮาวอย่าพาเบิ่งเอ้ยเอ้ยไทยหัวก่อน
ไทยหัวก่อนไทยหัวก่อน อ้าวงามมันนี่
เออห้ามยังเยี่ยงไฟใส่ตัวมันก็บ่เห็นค่ะเออ อ้าวจับเลยฮะ ไม่ใช่เออจับ เอ้า
โอ
ขามัน
้ เงินเช่นอ่ะอ้าวโอ้ที่ใหญ่
หาบังด้วย
เดี๋ยวค่ะเอามาเอะเลยเก็บกันเก็บกัน
โอ้ เจือดเออซื้อมึงอ่ะ
ถือ
ใหญ่น่ะ
ไงครับพี่เนี่ย
ขามัน ห้องบ่ฟวงได้ บ่ปานเก็บไว้เฮ็ดไข่บ่เก็บใส่ทั้งเสือแล้วฮะ ค่ะแค่รีพี่น้องเนี่ย หูจักอันนี้ไปเงียจนเมื่อยเนาะ <laughs> เงียจนเมื่อย นี่ หูจักนี่ก็มาจับเอาเลยซ้ำบ่ายๆนะเพื่อเดี๋ยวแถมไต่ตัวใหญ่อีก แต่ว่าเงียมันกับมวนแบบนึงได้มันหลุด มันก็ติดเนาะ
นี่จ้า
เอาทำไม อ้าวระวังเลย ตื่นจับโซดู อ้าว
ถ้าละปงปีพี่น้องตัวนี้นะ
อ้าวโซดู
นี่
คนอู้คนใครๆเนาะ
เขียวๆน่ะเนี่ย ถ้ากับเราขามาได้เนี่ย
อืม
เสียได้แบบไหนเจ้ะ
มัน
ป้าทุกคนเด็กแม่งอวดนะ
โจ๊ะ อุ้ย
เดี๋ยวพอพวกมาปะก่อนพอพวกมันกลายมายังไงฮะ
พบมือก่อน
นี่ยังมันจงครบ นี่ทุกคน
แม่มันจบ
เออ พี่ได้หัวเนี่ย นี่ทุกคนใส่ลงไปเลยอ๋อ คนเหลืองนะ โอเค อ๋อปะปันเดี๋ยวมันจงใหญ่อะใส่ มันจงโจใหญ่เร็วฮะ
เฮ้ย จ้าเลย
เร็วเร็วเร็วไปนะแม่ ห้ามเจ้าเนี่ย เออหล่อไปทางกกย่างเลยทางสวนทางไส้ยุ่ง
พูดก็เอาไปเอามานะ
มันขึ้นตามรังเลยพี่กกหนึ่งมันมีหลายหู บางทีมันทันละขึ้นเลย
พูดอะไรเฮ็ด
เฮ็ดปัวว่ะก็จืด ก็บอพวก
ถ้ากระไรสามโตพี่น้อง
บางเทื่อเฮากลายไปรอบแล้วเฮาบ่เห็นมันดา รอบที่สองอ้าวพ้นกันเงียบ พ่อใหญ่ดอนเพิ่นบอกว่าไปหาเลือดซื้อหันแล้วดังไฟถา เพราะว่าควายมันอยู่ตามกกม่วงกับพี่ดา ที่ชุดเท่าดีมานั่น ตามล้างสะจืดไปพี่น้อง เห็นเบาๆพวก อู้เขาเจ้าจับก่อนหนานั่นนะซุ่มพญโอมาจับหลายๆนะ เป็นหาซิบเป็นร้อยพี่น้อง มันก็เลยอยากเบิดแน่นะ พี่น้องเนี่ยมันที่มันหักก็ขึ้นจากดินนะเห็นเด้หัวน่ะเอามันกว่า นี่บังเด้อ เด้ทุกคนเด้มันน่ากระไตขึ้นน่ะเด้ เด้ตัวนี้น่าโอ้สองตัวเลย เนี่ย มันโอดได้ทุกคนเนี่ยถ้ากับหมุนจากขี้ดินเลย เนี่ยตัวน้อยตัวนี้ งามเลยทุกคน
ไง
หวานหวานหวาน ตัวน้อยมาเลยทุกคน เออนางมัน พี่น้อง <laughs> สาวจืดสาวจืดมันไปมาท่านเห็นสาวดิมกำลังเห็นมันไตอยู่พี่น้อง
จับเลยไหม
จับเลยจ้า
นี่
เออพี่น้อง
พี่น้อง นี่
โอ้ มวนเลยพี่น้องจับเป็นอวดห้าเคยมาจับครั้งแรก
ครั้งแรก
มวนกุบ
เนี่ยท่านเคยกินใช่ไหมนี่
แซ่บคักพี่น้องเออ แม่งอดทุกคน เออ
ใช่ไม่หญิง
แม่งนี่ข่อยว่าต้องการเด้อแม่งงอดกับแม่งเงาน่ะ ป้าจักตัว บาวพวงได้นะ2 4 6ก็บาปานได้อ้าวใส่6ตัว อ่ะ
เยี่ยม
2หอด6บ่ ถ้าหอด6ก็ครบ2 3 4 5 6โอ้เดี๋ยวตอนนี้ก็อันนี้เลยเด้อโอ้ เจนเนี่ย
โอ้โต กี่คนนี่
ตอนนี้กำลังขึ้นตูบนะ
3 คน
สามคนมาฟังมาฟัง จะได้กระดำนะ
สัก ค่อยได้ไร
แต่มันดำ
ดำแล้วไปแล้วเขาตบมันกับอันนี้
ไป
ป้าพี่น้องเขาก็สิมาให้เบิ่งสรุปผลงานเขาเด้อเนี่ย สองสามคนเด้อทุกคนแมงโอดเด้อมีแมงจักจันใหญ่นำเด้อ
เนี่ย
มีแมงแข้งนำ แบบผสมเลยทุกคนเด้อ ไปประมาณหอดดีบ่30เจ้หอดแล้วเนาะ
ได้
ก่ายเนาะ
ไก่อยู่จ้ะ
มันตายแล้ว จนมันเลย
ก่ายเนาะพี่น้อง30ตัว
มันจะโห่ง
มื้อนี้ก็พากันมาหาแมงโอดแมงแข้งแมงรวมมิตรหากเคยมาจับครั้งแรกม่วนว่ะมันตัวใหญ่ๆทุกคนเด้อตัวที่สะดิบเอาน่ะมันแย่เอาเด้ แล้วมันก็สิกลายเป็นแมงอันนี้เนาะมันขึ้นมา บ้านพี่น้องเอิ้นแมงหยังคอมเมนต์บอกให้เด้อพี่น้อง วันนี้พากันมาดง
มาฟังเมื่อยกันหมู่
เวลาเดินทางนี่ทุกคน เมื่อแล้วฝนตกลิ้น ไป สตรีมกับมานำขึ้นขึ้นขึ้น ผู้โดยสารขึ้นรถ ผู้โดยสารขึ้นรถ รถกับว่ามีตาตาเพ่ ขากลับพี่น้อง ฝนตกลิ้นเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ พากันมาทางลัดกัน เมื่อยเด้อทุกคนเด้อพอกันอยู่เฮือนนะ พาพี่น้องลุยป่า เบิ่งทีละกัน
ต้มซะก่อนบ่พอตะวัน
เออ
คือบ่ถอกออกเลย
บ่ล้างซะก่อนล่ะ
มันบ่ออกบ่
บ่ มันเปื้อน พี่น้องนี่เด้อ มันบ่มีปีก มีน้อยเดียว เฮาสิล้างตุ่ม เฮาสิข้างหม้อต้มซะก่อน แล้วเฮาสิปาดตุกเลยทุกคน นี่
ของ
ของคือมี ของจืดนะ ไปทุกคน
คือบ่นั่นใส่
เด้
มันบิน
มันบินจังได๋ มันมีปีก มีเรื่องยันบิน มันมีปีกน้อยเดียวนะ มีปีกตั๊กแตนเนี่ยทุกคน เฮาก็ปิดปีกตั๊กแตน มาแล้ว
ปีกมันน่ะก็มี
มีน้อยเดียวนะ ตัวนั้นมีปีก เฮาก็ปิดปีกเลยทุกคน
ไว้พรุ่งนี้กินเลยได้สองสามตัว
อันนี้ ถ้ากินแบบอีพอเนี่ย อันนี้นะ มันอันนี้พี่น้อง อันแบบว่า มัน เขาเจ้าเยี่ยงเนี่ยแหละนะพ่อเนาะ อันนี้มันจมบ่พ่อนะ
เขาเยี่ยงก่อน
บ่ เขาเจ้าเยี่ยงหลายเทื่อ หรือว่าเป็นน้ำฝนบ่ตก เออ มันบ่แดดคักบ่
มันแดดหมดแล้ว
มันตกแฮงบ่คะ อันนี้ฝนตกเข้าไปป่า อันนี้ เฮาก็สิเอาไปล้างเลยทุกคน ล้างแล้วก็เอาไปต้ม เดี๋ยวทุกคน ล้างอีกน้ำหนึ่ง มีทั้งแมงแคงจิกนำ แบ่งให้สะจืดนะพี่น้องเอ้ย กินพุ้นละ อันนี้
จืดได้จักโต
จืดได้ประมาณเจ็ดวะ แล้วเฮาให้ก็ได้ผู้ละซ้ำนี่แล้ว เฮานี่ก็หลายคน
พวกน่ะ
เออ สามคน ผู้ละเล็กผู้ละน้อยพี่น้องเอ้ย กดมันขาวๆ มันยังแข็งอยู่นะเสีย เสีย มันแข็งคิด
เอาลวกเลย
แป๊บนึงให้น้องเอาแป๊บนึง ให้น้องพบกันจ้าคุณแม่ อ้ายแสบตา เอาไปลวกเลยเด้อทุกคน ลวกซะก่อน ลวกแล้วก็มาคั่ว มันก็สิได้แบบเหลืองๆ ลวกแล้วก็มาคั่ว ພີ່ນ້ອງເດ້ ລວກໄດ້ປະມານນີ້ແລ້ວກະຊິເອົາຂ້າວຂຶ້ນເດີ ມັນໄຂ່ຂຶ້ນໄດ໋ ນີ້ ມັນກະຊິໄດ້ເຫຼືອງໆແບບນີ້ ບາງຫັ້ນມັນດຳ. ໃຫ້ຮູ້ດູແມ່ຄືງາມ. ຂົ້ວເລີຍເດີທຸກຄົນ. ປຸງລົດປຸງລົດກັນເດີ. ອັນນີ້ໂນໂຕະ ໃສ່ເກືອລົງໄປ ເປັນນົວ.
ຂວາງເດ້.
ຫາໂທຫາຂວາງແດ່. ປ້າດ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍຂົ້ວຊິສຸກແລ້ວເດີ. ຂອງດີມີໜ້ອຍເດ້ພີ່. ສຸກເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ນີ້ມັນແຂງເຂົ້າໄປ ຮະ ຂົ້ວຊີມແຫມຢ່າງແຊບ ມັນໆດາ. ສຸກແລ້ວເດີທຸກຄົນເດີ ຂົ້ວແມງໂອດເຮົາ. ເອີ ເອົາໄປແລ້ວລະ ເຮົາກິນແລ້ວລະ. ສຸກແລ້ວເດີທຸກຄົນ. ນີ້ ແມງໂອດ.
แมงแคง อุ้ย
ฮะ
ก็เลยเอามาละเอากันนะ
พี่น้องแล้วเหรอเด้อแล้ว
อืม
ป้าดทุกคนมันจะแซ่บแท้
เอา เอ๊ะเฮ็ดที่ไหนเนาะ
พี่น้องเอ้ยอันเดียวหลังจากให้ได้มาแล้วก็สิมากินให้เบิ่งเด้อ ว่ามันเป็นแบบใด นี่ทุกคน อู้แซ่บๆนะ นะ ตอบเดียวไปอ่ะ มันไม่แข็งเหรอ อันเดียว ไม่แข็งก็มีทุกคนไม่แข็งจี๊กค่ะของดีมีหน่อย นี่
ใส่เทียมที่ตัวแบ่งไว้
นี่ได้ทุกคน แซ่บว่ะ ตัวที่ถามมา เขาไปนั่งกัน เนี่ย เขาจิ้มที่ช้องตัวกับพ่อพี่น้อง เพราะว่า ครับ อ้าวให้ป้าพวงอันนี้ด้วยเพิ่นก็ได้หลายโตได้
ไหนมันแนวฮะพวง
ข่อยพอแล้ว
เอาหน่อไม้เอาแน่
โอ้ยพอ
นี่
นี่จง จงไว้พอโต้น
อ้าวกินดูพวงพวงบี้นี่ด้วยพวงบี้ตัวนี้น่าโซนนะโซเอฟซีนะบี้ไปตักกะแตนพี่บี้ตัวนี้อ้าว
มาบอกมากักแต่
บี้โซด้วยพี่ โซด้วย ห้ามโซด้วยน่ะมาบี้โซด้วย บ่บี้ตัวใหม่ นี่ ให้แม่กินวะเนี่ย เออ
อ้าว
ไม่เรื่องบ่ได้ไปนั่งบ่อยากเนาะ แซ่บบ่พวก นี่เด้อพี่น้องเด้อแซ่บอยู่พี่ มาปานบ่ใส่เสื้อ อ่ะพวงบี้ด้วย พี่
บ่หรอกค่ะ
พี่บี้อันนี้บี้เครื่องแล้วพี่
มันบ่แม่น
พี่บี้อันนี้ นี่บี้เออบี้โซ่ด้วย จับกล่องน้ำมาทานมื้อหน้าเป็นยังไงแสนเป็นได้
อ่ะ